ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อเห็ดปวก ปวกนี่จ้า ดอกดีงามเลยพี่น้อง นี่ มันสิบานมันสิเน่านะพี่น้อง ดีงามเลยเห็ดปวก ฝนตกห่ำแม่น้องเกดพี่น้อง พอดีขึ้นมาพอดีตกฝนตกห่ำ เอางามงาม พอดีสวดกระโตกพี่น้องเลย พอดีสวดกระโตกแม่น้องเกด พอดีสวดเลย มาเด้อ FC ทางไกลทางไกล แม่น้องเกดก็สิตัดตีนเห็ดแต่บาดนี้ แม่น้องเกดก็เสียตีนเห็ดแต่บาดนี้
ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง FC ทางไกลทางไกลเด้อจ้าไปลงคลิปโดดนะ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยพี่น้องหามาตะป้า เสียติดเฮ็ดนะแม่น้องเกดเด้อจ้า เฮ็ดที่ไปเอาเมื่อเช้านี่แหละพี่น้อง สวดเลยตาม ใส่ไว้นี่ อีก ล็อกละเกด เออเฮ็ดบางๆบางๆ ป้าได้ไปเอากับ พ่อนังเกต เท่าเดชกับ เอื้อยเพิ่นกับ น้องเพิ่นนอนเฮือนท่าพี่น้อง มาแล้วก็ยังไม่ตื่นแต่นอนพาได้ค้นเอา งามพี่น้องเอ้ยปวก ปีละเทื่อออก ตัดตีนเฮ็ดเด้อพี่น้อง ดอกจูมพี่น้อง งาม หอมโอ้ยชื่นใจ ดอกจูม มองเลยมันสิออกนะพี่น้องเฮาย่างไปหานะ หอมตวดตวดตวดมันหอม หอมเห็ดปวก ถ้าเราเลาะเข้าไปหาแล้วก็ อีกจักหน่อยก็เห็นล่ะ มีปลาอึ่งบ่ อ๋อก็เห็น มาจากตลาดบ่ หาเห็ดบ่
ไม่ได้
ดอกงามพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดไปหาเห็ดปวกถ้าบ่ได้เห็ดปวกน่ะเบิดกำลังใจเลยพี่น้อง ถ้าได้แล้วโอ้ยได้เห็ดปวกโม่หนึ่งนี่เพื่อเอือกแหละ อาสาธุจ้าเด้
สบายดีพี่น้อง
บายดีเด้ กำลังมาแต่ตลาดทุกคนสองไม่รู้ทุกคน นุ่ย
อันนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะไปเอามื้อเช้านี่ มาฮอดเฮือนแล้วพอดีใส่ผ้าเนาะมาซ่อม ขี้ดินออกจากตีนมันเนาะพี่น้อง
มาแม่สอบมา
เห็ดปวกงามๆเลยมีแต่ดอกงามๆเนาะ
เข้าใจ
ตอนเอากระท่ายให้เบิ่งแล้วแล้วก็ตอนมาซ่อมตีนกระท่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว เอาให้เบิ่งแบบจุใจไปเลย2คลิปซ้อนเลย ยามนี้ยามฤดูเห็ดปวกเนาะพี่น้อง
เอาลูกชายก็กินอันนั้นนำพี่น้อง เด็กน้อยก็
ได้3 มื้อซ้อนแล้ว
เอา
ฝนตกแล้วคือสิเบิดละบาดนี้ ล็อตสุดท้ายละมื้อนี้
สุดท้ายพี่น้อง
จะบุมันแดดอีกสิออกอีก เงินก็แคมทางเนาะเสียงรถผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้อง
ใต้กันยัดนะพี่น้อง
ผู้ซอยซ่อมก็หลายแท้ๆ
ยัดมีดตามดวง โอ้ได้ระบอนะ เฮ็ดได้เห็นแม่หมุนมันเร็ว
มาดูเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยก็ได้กินเห็ดปวก
ปีละเทื่อ
ปีนี้แหละอยู่แคมเฮือนเราบ่ออกปีนี้ แคมเฮือนยังบ่ออก
เงินเราละ
แต่ละปีแหละได้แคมเฮือนเลยนี่ ป่าเห็ดปวกเขาโต เฮือนเลย สมัยก่อนยังเป็นดงเป็นป่าเนาะอยู่เฮือนเฮา มันก็เลยอุดมสมบูรณ์ไป
หอม
น้อยหนึ่ง
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มให้ FC เบิ่งดูหายิ้มยิ้ม
อ๋อหน้าเพิ่นเต็มกองเลยเนาะหน้าใหญ่เบ้อเร่อเลยพุ่น
เพิ่น ไอ้ดื้อสิไอ้ดื้อสิ
หน้าก็หน้าไหว้
ไอ้หน้าบ้านไอ้ดื้อสิ
<laughs> สู้กับเสือมาเพิ่นว่า <laughs> เสือข่วนหน้าเนาะ
ไอ้ดื้อสิ
โอน้องเกดกับตกงานช่วงนี้ก็มาอยู่เฮือนหาเห็ดหาหอนนี่แหละไป จะได้ขยามกบหากบ แล้วดูดำหน้าก็ดำหน้าแล้ว หน้าปีเนาะดำแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วนะพี่น้องไปหาทำงานไทย แม่เกดไปทำงาน เอาข้าวขึ้นเฮือนก่อนเกี่ยวข้าวแล้วประมาณอยู่วัน5 เดือน6 5 6 เดือน3 เดือนเนาะได้เกี่ยวข้าวก็ประมาณ3
เดือน
เดือน4 เดือนพุ่นแหละแม่น้องเกดสิไปเอา ส่วนนี้ไปให้ย่าเลี้ยง แม่เกดกับเฒ่าเด็ก ซอยน้องเพิ่นไปอยู่นำย่า
อ๋อซ่อมดีๆนี่นะ ดินยังเต็ม
ให้ย่าเลี้ยงแม่น้องเกดสิไปหาเงินมาเฮ็ดเรือนเรือนก็ได้ส่ำนี้ล่ะ หาทำงานก่อน ไผมีงานที่มาหาไผมีงานน่ะเอาเป็นลูกจ้างให้เด้อ
อืม มีงานดีๆก็แนะนำหน่อยเด้อ
มีงานดีๆพี่น้อง จะไปทำงานแล้วบาดนี้ หางานดีก็สิไปประมาณ2-3 ปีพู้นแหละบาดนี้ สิตัดไป ไป เทื่อนี้ให้มันคุ้มพอได้ ซื้อกะโหลซื้อบานประตูใส่เรือน ข้างหน้าก็ยังบ่ได้เทแล้วข้างหน้าเบิดเงินก่อน หาเงินอยู่บ้านก็พอได้กินพี่น้อง หยังบ่ได้
ก็จะได้ซื้อหมกเพชรแป้งนัวหั้นแหละ
พอได้ซื้อกิน เอาเสียหนูเสียหนูเสียหนูอย่าหักเฮ็ดแม่เด้อ อย่าหักไหล เสียแบบนี้ นี่เสียแบบนี้ นี่เอา เออโทรไปซั่นแหละ เออ ยัดแม่ไปแล้ว
บ่พูดกินเห็ดก็2-3มื้อซ้อนแล้วเนาะมีแต่แกงเห็ด
<laughs>
แกงเห็ดตลอดเลย หน้าจนสิเป็นเห็ดอันนี้
บ่
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด ก็ออก3มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเว้าเวอร์เจ้าก็
<laughs> เบิดแล้วก็กิน3มื้อซ้อนแล้ว
บัดผู้บ่ได้กินแล้วเขาก็ยากนะ เขากินแล้วอีกผู้บ่ได้กินน่ะเด้
<laughs> เว้ายั่วพี่น้องเนาะ <laughs>
เฮ็ดกำลังออก3มื้อนี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ออกสุดท้ายแล้วมื้อนี้ค่ะ ถ้าไปเลาะก็ได้อยู่ดอกก็ได้บ่หลาย ออกมา3มื้อ4มื้อเท่านั้นมันออกหมด
แต่สุดท้ายบ่สุดท้ายเพื่อนเอาอีกก็มี
ถ้าดุเลาะก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ไปเลาะไกลดงหลายคน หลายคนไปเลาะ ปีละเทื่อเนาะเฮ็ดอันนี้ก็ ช่วงไปอยู่ไทยก็2-3ปีก็บ่ได้กินเห็ด บ่ได้กิน เห็นหมู่กินก็สะออนนะ มาบ้านแล้วก็กินเต็มที่
ไปไทยก็มีเทื่อนึงไปหาอยู่ศรีสะเกษพี่น้อง
หอม
ไปบ้านพ่อฮักเนาะอยู่ศรีสะเกษเพิ่นก็เลยพาไปหา
หาอยู่ป่าสงวน ป่าสงวนแล้วเนาะเป็นดงดงใหญ่ หลายคนน่ะคนปานบุญ หลายคนละ
ไปค่ำใดก็เต็มรถกระบะ ท้ายรถกระบะไปคน
มามามา คลิปนี้กับแม่น้องเกดกับศิลาไปได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า
สบายดีพี่น้อง ลาไปน้ำเห็ดปวกเนาะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายอะตู้จ้าได้ไหมไอ้
คือตาไป
บ๊ายบายได้ไหม
เนี่ย